สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะทำคลิปแนะนำเรื่องเกี่ยวกับหุ้น ที่เห็นอยู่ในเป็นโปรแกรม สตรีมมิ่งโปร ซึ่งวิธีสร้างกำลังใจ หนึ่ง หลังจากกำลังใจหดหู่ก็คือวิธีการขายหุ้นที่ดูท่าจะได้กำไรออกไป ก็มีหุ้น more อยู่ประมาณ สามพัน หุ้นก็ขายไปสัก สองพัน หุ้น เหลือติดพอร์ตไว้ประมาณพันหุ้น ให้ใจมันชื้นหน่อย จะได้กำไรแค่หลัก สองร้อย กว่าบาทก็ยังดี ถือว่าเป็นกำไรชีวิตทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวย เขาเรียกว่าวิธีการสร้างกำลังใจเล็กๆให้ตัวเองครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้สู้ต่อครับ ศึกษาหาความรู้ผมเองก็เช่นกันครับ กำลังศึกษาถ้าได้ของดีเด็ดเมื่อไหร่จะนำเสนอต่อไปครับ สวัสดี